สวัสดีครับ พบกับ Eazy MATH อีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนเรื่อง จำนวนนับ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ตอนที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับอยู่ 3 หัวข้อหลักๆนะครับ 1. การเขียนเป็นตัวเลข 2. การอ่าน และ 3. การเขียนในรูปการกระจายนะครับ จากรูปภาพนะครับจากรูปภาพ นะครับ จะเห็นไหมครับ จะมี หลักนะครับ มีหลักล้าน หลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะครับ ก่อนอื่น เราจะต้อง อธิบายความหมายของรูปภาพที่ให้มาให้ได้เสียก่อนนะครับ จากรูปภาพนะครับเราดูจากหลักล้านนะครับหลักล้านมีแรงเงาอยู่กี่ช่องครับ1ช่อง2ช่อง3ช่อง นะครับ3ช่องเขียนเลข3ไว้ นะครับ มาที่หลักแสนครับระบายกี่ช่องครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6ช่องใช่ไหมครับเขียนเลข6ไว้นะครับ มาที่หลักหมื่นนะครับระบายกี่ช่องครับ1 2นะครับได้2เขียนเลข2ไว้ มาหลักพันมีระบายไหมครับไม่มีหมายความว่าไงครับหมายความว่าไม่มีก็ความหมายก็คือเป็น0นะครับ มาหลักร้อยนะครับหลักร้อยนับนะครับ1 2 3 4 5นะครับนับได้5เขียนเลข5ไว้นะครับ มาที่หลักสิบ 1 2 3 4นะครับนับได้4เขียนเลข4ไว้นะครับ หลักหน่วยไม่มีระบายหมายความว่าไงครับหมายความไม่มีค่าก็หมายความว่าเป็นเลข0นะครับ เอาละครับเมื่อเราเข้าใจในความหมายของรูปภาพเราจะมาทำ3หัวข้อหลักนะครับ หัวข้อที่1การเขียนเป็นตัวเลขนะครับการเขียนเป็นตัวเลขนะครับ การเขียนเป็นตัวเลขนะครับการเขียนเป็นตัวเลข หลักการในการเขียนเป็นตัวเลขให้เขียนจาก หลักที่มี หลักใหญ่หรือหลักที่มีค่ามาก ไปหาน้อย นะครับ เพราะฉะนั้น หลักอะไรที่มีค่ามากครับก็คือหลักล้านใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็นำตัวเลขที่เราเขียนนะครับ ตัวเลขนะครับ3 6 2 0 5 4 0เห็นไหมครับเรานำมาเขียนได้ตามนี้นะครับ ทีนี้ เราจะต้องใส่เครื่องหมายคอมมาให้ถูกต้องนะครับเครื่องหมายคอมมาหลักการก็คือนับทีละ3นะครับนับทีละ3จากหลักหน่วยนะครับ นับนะครับ1 2 3แล้วก็ใส่คอมมาเห็นไหมครับ นับต่อครับ1 2 3แล้วก็ใส่คอมมาเห็นไหมครับ ถ้าไม่ใส่คอมมาเราจะไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าตัวเลขอยู่หลักใดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมตินะครับมีตัวเลขอยู่2 4 6 7 0 8 5 1เราจะใส่เครื่องหมายคอมมาอย่างไรครับหลักการบอกว่า นับมาทีละ3แล้วใส่เครื่องหมายคอมมาโดยนับจากหลักหน่วยนะครับนับ1 2 3 3ปั๊บเราก็ใส่เครื่องหมายคอมมาเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเรานับต่อนะครับ1นะครับ1 2 3มาจบที่6ใส่เครื่องหมายไว้ข้างหน้าเลข6เห็นไหมครับ การใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ ไม่ยากเลยนะครับ นับ ทีละ3นะครับ นับทีละ3จำไว้นะครับจะเริ่มจากหลักหน่วยนะครับ เอาละครับ ทีนี้ เมื่อเราเขียนเป็นตัวเลขได้นะครับเราเขียนเป็นตัวเลขได้ละเอาละทีนี้เราจะมาอ่านอย่างไรอ่านอย่างไร การอ่าน หลักการเช่นกันคืออ่านจากหลักที่มีค่ามากไปหาหลักที่มีค่าน้อยนะครับเหมือนกันกับข้อ1เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มอ่านที่ หลักล้านก่อน หลักล้านมีเลขอะไรอยู่ครับเลข3เพราะฉะนั้นเราจะอ่านว่า3ล้าน เห็นไหมครับ ต่อมาเป็นหลักแสนหลักแสนเป็นเลขอะไรครับเป็นเลข6นะครับเพราะนั้นเราก็จะอ่านว่า6แสนเห็นไหมครับ ถัดมาเป็นหลักอะไรครับหลักหมื่นหลักหมื่นมีเลข2อยู่ใช่ไหมครับเราก็อ่านว่า 20,000 นะครับ หลักพันมีไหมครับหลักพันมีค่าเท่ากับ0เพราะฉะนั้นข้ามไปเลยนะครับไม่ต้องอ่านนะครับ มาที่หลักร้อยหลักร้อยมีค่าเท่ากับ5เราก็อ่านว่าอะไรครับ เราก็อ่านว่า500นะครับ มาที่หลักสิบ หลักสิบมีค่าเท่ากับ4เราก็อ่านว่า อะไรครับอ่านว่า40นะครับ หลักหน่วยแล้วครับหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ0เราไม่อ่านนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะอ่านได้เป็น 3,620,540นะครับ ยากไหมครับ ไม่ยากนะครับ จำนะครับ การเขียนจากแผนภาพนะครับ การเขียนจากแผนภาพ เขียนจาก หลักมากไปหาน้อยนะครับหลักมากไปหาน้อยการอ่านก็เช่นกันจากหลักมากไปหาน้อยนะครับ ทีนี้มาถึงหัวข้อสุดท้ายหัวข้อสุดท้ายคือเรื่องการกระจาย การเขียนในรูปกระจายก็คือ การเขียนในรูปของผลบวกนะครับเขียนในรูปของผลบวก มาดูทีละตัวนะครับเริ่มหลักการเช่นเดียวกันการกระจายก็เริ่มกระจายจากหลักที่มีค่ามากไปหาหลักที่มีค่าน้อยนะครับ มาดูที่หลักล้านก่อนครับหลักล้านเป็นเลขอะไรครับหลักล้านเป็นเลข3เพราะฉะนั้นกระจายออกมาจะมีค่าเป็น3ล้านเห็นไหมครับ หลักแสนมีค่าเลข6กระจายออกมามีค่าเท่ากับ6แสนเห็นไหมครับ หลักหมื่นมีค่าเลข2กระจายออกมาเป็น 20,000 หลักพันไม่มีนะครับไม่ต้องเขียน มาที่หลักร้อยหลักร้อยเป็นเลข5กระจายออกมามีค่าเท่ากับ500หลักสิบมีค่าเท่ากับ4กระจายมาก็เป็น40หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ0ไม่ต้องกระจายมีค่าเท่ากับ0นะครับจะเห็นนะครับ การเขียนนะครับการเขียนในรูปของการกระจายคือการเขียนในรูปของ ผลบวก นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียน อย่าลืมเครื่องหมายบวกนะครับนักเรียนอย่าลืม ต้องมีนะครับไม่มีนี่ผิดเลยนะครับความหมายผิดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือ3หัวข้อนะครับที่ได้นำเสนอคือการเขียนเป็นตัวเลขการอ่านและการเขียนในรูปการกระจาย สมมุตินะครับโจทย์ให้มาเพื่อความทบทวนนะครับตามเป็นการทบทวนคร่าวๆนะครับ สมมุติว่าโจทย์ให้มา 458,162 โจทย์ให้มาคือตัวเลขตัวนี้โจทย์ถามว่า เลข5มีค่าเท่าไหร่ เลข5มีค่าเท่าไหร่ครับ เราต้องทำยังไงครับนับว่าตัวเลข5อยู่ค่า อยู่หลักอะไรนะครับเรานับจากหลัก หน่วยนะครับหน่วย10ร้อย พัน หมื่นเพราะฉะนั้นเลข5อยู่หลักหมื่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเลข5มีค่าเท่ากับ 50,000 นะครับ แล้วเลข6ล่ะครับเลข6เลข6มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เลข6มีค่าเท่ากับ60เห็นไหมครับถ้าเราเข้าใจเราจะทำคณิตศาสตร์แล้วสนุกเอาต่อมาเขียนเป็นรูปการกระจายเขียนได้ยังไงครับ การกระจายบอกไว้ว่าเขียนจากหลักที่มีค่ามากไปหาหลักมีค่าน้อยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มกระจายนะครับเราจะเริ่มกระจาย4อยู่หลักแสนมีค่าเท่ากับ400,000นะครับ อย่าลืมครับเครื่องหมายบวก เลข5อยู่หลักหมื่นมีค่าเท่ากับ50,000ถูกไหมครับ อย่าลืมเครื่องหมายบวกนะครับ หลัก ต่อไปครับหลักพันเลข8นะครับเพราะนั้นก็มีค่าเท่ากับ 8,000 นะครับ หลักสิบหลักร้อยครับหลักร้อยมีค่าเท่ากับ1นะครับเพราะนั้นก็มีค่าเท่ากับ100บวกนะครับ เลข6มีค่าเท่ากับ60นะครับหลักหน่วยล่ะครับหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ2เนี่ยครับคือการเขียนในรูปของ การกระจายนะครับ นี่คือการเขียนในรูปการกระจายเอาละครับ นักเรียน Eazy MATH จะเน้นในเรื่องของแนวคิดหลักการนะครับเราต้องทำคณิตศาสตร์ด้วยความเข้าใจนะครับแล้วเราก็จะพบว่าเป็นเรื่องสนุก พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ